เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเลยสีเล็กอยู่นะครับ บ้านสวยพร้อมอยู่ ราคาคุ้มๆครับ 590,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านเดียวครับ พื้นที่ถึง 95 ตารางวา 590,000 บาท อยู่ในหมู่บ้านแหล่งชุมชนครับ เปิดร้านค้าร้านขายของชำได้ อยู่อาศัยก็เหมาะครับเพราะเดินทางสะดวก มีพื้นที่เหลือรอบบ้านไว้ปลูกต้นไม้ผลไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์ได้สบายๆ มี 3 ห้องนอนนะครับ บ้านมี 3 ห้องนอนเลยกว้างๆ 1 ห้องน้ำ มีบ้านเลขที่พร้อม น้ำไฟพร้อม มีพื้นที่เหลือรอบบ้านนะครับปลูกต้นไม้ผลไม้ได้ แต่ละห้องก็โอเคครับ สวยสะอาด ภายในห้องโถงกว้างๆใหญ่ๆครับ ยังไม่ได้ตีฝ้าครับติดฝ้าหน่อยครับ พร้อมครบเลยครับ ห้องน้ำใหญ่มาก ห้องโถงนี้กั้นห้องเพิ่มได้อีกครับ ห้องครัวด้านหลัง มีประตูหลังออกไปข้างหลังด้วย เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงบ้านเลขที่น้ำไฟพร้อม แปลงนี้อยู่ อำเภอปะคำครับ จังหวัดบุรีรัมย์อยู่เส้นราชสีมาโชคชัยครับ ห่างจากเส้นราชสีมาโชคชัยเข้ามา 20 เมตร ถึงตัวบ้านเลย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ